Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่ากับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาท นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน ใครที่อยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ Level หนึ่ง จาก Nielsen Lab ปกป้อง สาม ชั้น กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ หรือว่าอีกวันเดียวนะครับ ก็จะเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพแล้วกับแมนซิตี้ ที่จะเตะวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่า มันจะเหลือแค่อีกวันเดียวจะชิงแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีข่าวหลังบ้านนะครับ ที่มันยังยุ่งเหยิงนะครับ วุ่นวายนะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับนะฮะ ถ้ามันไม่มีข่าวแบบนี้นะครับ ก็ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิครับ <laughs> แต่ว่าไปเริ่มต้นกันที่ข่าวที่ยิ้มออกกันก่อนนะครับ เรื่องราวของ สามหนุ่ม สามมุมของเรานะครับ รับรางวัลนักเตะ ยอดเยี่ยมนะครับ ประจำ เอ่อ ฤดูกาลไป สอง คน แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นประตูยอดเยี่ยมนะครับ อเลฮานโดร กานาโชคนซ้ายครับ ประตูยอดเยี่ยมที่ยิงใส่เอเวอร์ตัน ตีลังกายิงนะครับ ส่วนบรูโน่นะครับ รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมจากการโหวตของแฟนบอล นะครับ หรือว่ารางวัล Sir Matt Busby Player of the Year Award นะครับ ซึ่งรางวัลที่แฟนบอลโหวตนะ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ที่บรูโน่ถือเนี่ย อันดับหนึ่งคือบรูโน่ อันดับสองคือ คนขวามือครับ ดิโอโก ดาโลได้ที่สองนะครับ อันดับสามคือไมนูนะครับ แล้วก็อันดับสี่คืออเลฮันโดร กานาโช ส่วนดาโลถือรางวัลอะไร ดาโลถือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมครับ หรือว่า Players Player of the Year Award นะครับ ซึ่งเป็นรางวัลที่เพื่อนๆในทีมที่อยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งซีซั่นนี่แหละเป็นคนโหวตให้ นะครับ โล่น้องรักของผมนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากรับรางวัลนี้นะครับว่า สำหรับตัวเขาเนี่ยนะครับไอรางวัลที่เพื่อนโหวตให้เนี่ยมันมีความสำคัญยิ่งกว่ารางวัลที่แฟนๆโหวตคือไม่ใช่ว่าแฟนๆโหวตไม่สำคัญนะแฟนๆก็สำคัญที่สุดในทีมแต่ว่า คือการที่เพื่อนร่วมทีมโหวตให้เนี่ยมันคือเอ่อสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นตัวเขาในทุกๆวัน นะครับว่าเขาซ้อมหนักแค่ไหนต้องต่อสู้อย่างไร นะครับแล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ ทั้งตัวเขาแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยเก็บเกี่ยวร่วมกัน นะครับเพื่อนๆร่วมทีมสำคัญสำหรับโลมากโลบอกแบบนั้นมันคือครอบครัวที่สองของเขานะครับ และการที่ได้รับเลือกจากเพื่อนๆเนี่ยเขาคิดว่ามันพิเศษมากเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าตัวของโลเนี่ยทำงานหนักขนาดไหนหลังฉาก ทั้งซีซั่นตลอดมาก็ยินดีกับทั้งสามคนนะครับทั้งกานาโชทั้งโลแล้วก็บรูโน่ด้วยนะครับ เวนรูนี่กำลังจะได้งานใหม่ครับรายงานจากจอห์นเพอร์ซี่ Tier หนึ่งเทเลกราฟระบุว่าวาซ่าอาจจะไปคุมทีมพลีมัธอากายนะครับซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยจบอันดับยี่สิบเอ็ดเกือบตกชั้น สำหรับพลีมัธนะครับแต่ว่ารูนี่ก็ไปทำเบอร์มิงแฮมซิตี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเช่นกันนะครับแล้วก็โดนปลด ในเดือนมกราคมและเบอร์มิงแฮมก็ตกชั้นไปเล่นในลีกวัน นะครับแต่ว่ารูนี่เองก็ อาจจะได้งานใหม่นะครับ <laughs> ก็คือไม่ได้ตกชั้นไปเพราะเบอร์มิงแฮมเพราะว่าถูกปลดจากเบอร์มิงแฮมก่อนแต่ว่าก็ได้กลับมาทำงานในแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งกับพลีมัธนะครับเป็นการสัมภาษณ์งานพูดคุยกันแหละ คือจะได้งานหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโอกาสที่รูนี่จะได้คุมพลีมัธก็มีสูงเพราะว่า ณเวลานี้เนี่ย พลีมัธเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ ที่ดีเท่าไหร่ในในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเกือบจะหล่นไปลีกวันด้วยซ้ำนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ารูนี่จะไปไหนใครที่ เป็นแฟนของรูนี่อยู่แล้วนะครับก็จะได้ทราบข่าวคราวกันว่ารูนี่กำลังจะได้งานใหม่นะครับ press con ของเอริกเทนฮากก่อนเกมที่เจอกับ แมนซิตี้นะครับซึ่งจะเป็น press con ก่อนเกมครั้งสุดท้ายในฤดูกาลนี้นะครับของเอริกเทนฮาก นะครับเบื้องต้นเทนฮากรายงานสภาพความฟิตของผู้เล่นในทีมครับสภาพความพร้อมนะครับ ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์หายไม่ทันนะครับ ลุคชอยังเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ไตเลอร์มาเซียก็เจ็บอยู่แล้วตัวที่กลับมาได้ก็จะมีเมสันเมาส์วิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วก็อองโตนี่มาซิยาล เป็นข่าวดีก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเซนเตอร์นะครับในทีมในวันพรุ่งนี้เนี่ย มันก็จะขาดแค่แม็กไกวร์คนเดียวละเพราะว่าลิชาลิซันโดมาร์ติเนสกลับมาแล้ว ราฟาเอลวารานกลับมาแล้วนะครับ ลินเดเลิฟกลับมาแล้ววิลลี่คาโมล่าก็น่าจะกลับมาแล้วฉะนั้นเซนเตอร์นี่มีให้เลือกถึงสี่คนด้วยกัน เทนฮากไม่จำเป็นต้องใช้คาเซมิโร่ไปยืนเป็นเซนเตอร์แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าเทนฮากเขาจะจัดยังไงนะอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับนี่คืออ ความพร้อมนะครับส่วนอองโตนี่มาซิยาลก็ฟิตนะถ้าสมมติว่าเทนฮากต้องการส่งมาซิยาลเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับ ก็อาจจะลองได้นี่จะเป็นเกมสุดท้ายของมาซิยาลในสีเสื้อของแมนยูไนเต็ดแล้วถ้าได้ลงสนามนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหมากจะ ยิงอำลาได้หรือเปล่าเนาะไม่รู้เหมือนกันนะครับโอกาสมันไม่เยอะแหละ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับเกี่ยวกับ ความสำคัญในเกมนี้นะครับก็บอกมันสำคัญมากเขาต้องการชนะในเกมนี้นะครับทีมกำลังโฟกัสมากๆกับการซ้อมทุกอย่างสำหรับเกมนัดนี้ นักเตะทุกคนรู้ว่ามันคือเกมที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่า ทุกคนรู้ครับว่ามันเป็นการ ลุ้นถ้วยรางวัล นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามเข้าประเด็นเลยนะครับถามให้มันมีพาดหัวนี่แหละนะครับว่าคุณ คิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของคุณในสีเสื้อของแมนยูไนเต็ดหรือเปล่า เทนฮากตอบประโยคแรกนะครับเขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะพูดในเรื่องนี้ I have nothing to say นะครับ เขาขอแค่โฟกัสกับงานของเขาไม่ว่าจะเป็นการพาทีมชนะนะครับในเกม นัดนี้ <coughs> นะครับแล้วก็รวมถึงการวางแผนทำต่อไปในโปรเจกต์ระยะยาว นะครับฉะนั้นเนี่ย คำตอบเรื่องของเทนฮากเนี่ยนะครับมัน ตีใจความได้สองอย่าง อย่างแรกคือ เทนฮากก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะได้คุมทีมต่อในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า นะครับและอย่างที่สอง พอเทนฮากเน้นย้ำคำว่าโปรเจกต์ระยะยาวนั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ยเบื้องต้นนะครับก็อยากจะทำงานต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละ นะครับ อ่ะถึงตรงนี้ ผมก็จะต้องคุยกับแฟนช่องแฟนเพจที่ ไม่อยากจะเปลี่ยนโค้ชอยากให้เทนฮากอยู่ต่อไปอยากรับพลังงานเชิงบวก นะครับ อ่ะผมแถมพลังงานเชิงบวกให้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเทนฮากพูดถึงมาคัสแรชฟอร์ด นะครับเทนฮากบอกว่าอ่ะแรชฟอร์ดเนี่ย กำลังมาดีเลยนะ นะครับเขา ฝึกซ้อมได้ดีนะครับมีไฟในการลงเล่นนะเพราะก็อย่างที่เราทราบกันว่าแรชฟอร์ดเองเนี่ย ไม่ได้ติดทีมชาติอังกฤษไปยูโรเขาหลุดทีมชาตินะครับฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีแรงกระตุ้นขึ้นเยอะนะครับ เทนฮากก็มองว่าแรชฟอร์ดควรจะพิสูจน์ตัวเองด้วยฝีเท้านะคือไม่ควรจะมาตอบโต้อะไรใครละนะครับ ใช้ผลงานพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าแรชฟอร์ดก็เป็นนักเตะที่มีความขยันอยู่แล้วนะครับเขาจะมีอนาคตที่ดีแน่นอน ซึ่งพอบอกว่าขยันพอบอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าแฟนๆก็จะรู้สึกเออเทนฮากพูดอะไรวะก็เห็นว่าแรชฟอร์ดมันทัศนคติไม่ได้ฟอร์มตก นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการ พูดเพื่อชื่นชมให้กำลังใจนักเตะตัวเองออกสื่อนั่นแหละนะผมก็ต้องย้ำว่าใน press con เนี่ยมันก็ต้องตอบประมาณนี้นะครับแต่ว่าไออย่างน้อยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าแรชฟอร์ดมายิงในเกมเจอซิตี้ได้เพราะว่ารู้สึกเกมล่าสุดนะครับที่เจอซิตี้ แรชฟอร์ดก็ยิงได้เหมือนกันนะ นะครับฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามมายิงได้เนี่ยนะครับมันก็คือทีมของเราก็เชียร์กันไป นะครับ ในเชิงบวกเนี่ยผมคิดว่านักเตะยูไนเต็ดทุกคนก็คงมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่สำหรับเกมนัดชิงผมว่าเทนฮากก็คงจะพยายามวางแผนวางแท็กติกไว้เต็มที่เหมือนกันนะครับก็เชียร์ทีมกันไปในเกมวันพรุ่งนี้ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องของสถานการณ์ของโค้ชเนี่ยนะครับคือมันก็ต้องเอามาคุยจริงๆเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีสื่อระดับสูงนะครับที่มีความน่าเชื่อถือสูงสามสำนักที่รายงานเหมือนกัน นะครับรายงานเหมือนกันเลยหรือว่าใจความคล้ายกันมากนะครับนั่นก็คือเขารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับกำลังมองหานะครับแล้วก็ list กุนซือที่ ถ้าสมมติเทนฮากไปเนี่ยนะครับเขา list ชื่อ สี่ คนนี้นะครับ นั่นคืออ่ะคีรันแมคเคนนากุนซือของอิปสวิชทาวน์ที่เคยทำงานเป็นทีมโค้ชของโอเลกุน่าโซชา แล้วก็โจเซ่มูรินโญ่ก่อนหน้านี้ โทมัสแฟรงค์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก่อนหน้านี้เทเลกราฟเคยรายงานชื่อของโทมัสแฟรงค์มาแล้วนะครับแฟนๆบ้านเราก็ไม่ค่อยโอเคกับโทมัสแฟรงค์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุมเบรนท์ฟอร์ดแล้วผลงานไม่ดีใช่ไหม โทมัสทูเคิลนะครับก็น่าจะอำลาบาเยิร์นแน่ๆแล้ว เพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยนะครับก็กำลังจะ ตามข่าวนะกำลังจะแต่งตั้งแวงซองกอปานีแล้ว นะครับแล้วก็มาริโซโปเชติโน่ที่ว่างงานโดยสมบูรณ์ นี่คือ สี่ ชื่อที่ตกเป็นข่าว นะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเชลซีเองเนี่ยนะครับเขาก็เล็งโค้ชใหม่แทนโปเชติโน่เหมือนกันแล้วชื่อเนี่ยมันก็ทับซ้อนกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ สอง ชื่อนี่แคนดิเดตของเชลซีนะ ก็คือโทมัสแฟรงก์กับแมคเคนนา นะครับเพราะว่าอีก สอง ชื่อที่เชลซีเขาเล็งไว้เนี่ยก็คืออันนี้ไม่เกี่ยวกับแมนยูนะเขาเล็งเอนโซมาเรสกาของเลสเตอร์แล้วก็เซบาสเตียนเออร์เนสของสตุตการ์ดแต่ของแมนยูไนเต็ดเนี่ย ที่ สาม สื่อรายงานตรงกันนะครับมีโทมัสแฟรงก์โปเชติโน่ นะครับทูเคิล นะครับแล้วก็แมคเคนนา สี่ชื่อนะครับซึ่ง ที่บอกว่ารายงานตรงกันก็คือเนี่ยร็อบดอสัน tier สองจาก เอส พี เอ็น ก็รายงาน นะครับ เจมส์ซักเกอร์ tier หนึ่งเทเลกราฟก็รายงานนี่คือ tier หนึ่งนะครับรายงานเข้ามาเหมือนกัน นะครับหรือแม้แต่ชาร์ลอตดังเกอร์ tier สองจาก Times แมตต์ลอตัน tier สองจาก Times ก็รายงานเนื้อข่าวเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีรายงานเสริมเข้ามาจากร็อบดอสัน tier สอง เอส พี เอ็น นะครับเขารายงานเพิ่มมา สอง จุดจุดแรกก็คือมันมีการพูดคุยกัน นะครับกับตัวแทนของ แคนดิเดตหรือว่าตัวแทนของคนที่แมนยูไนเต็ดสนใจไว้แล้ว นะครับก็โน้ตไว้เป็นข้อมูลนะว่าเออ ทำไมถึงมีการพูดคุยกันกับตัวแทนกุนซือคนใหม่นะ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือว่า โอเคเราทราบกันอยู่แล้วนะครับเราคุยกันมาทุกวัน ว่าไอการตัดสินเรื่องกุนซือของ เอเนออส มันยังไม่ได้สรุปมันจะสรุปหลัง เอฟ เอ คัพนัดชิงใช่ไหมครับแล้วโรมาโน่ก็บอกมาตลอดว่าสถานการณ์มัน ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ทีนี้เนี่ย ไอการตัดสินตรงนี้เนี่ยแฟนๆก็ยังเถียงกันอยู่ว่ามันจะใช้เกณฑ์อะไรบางคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอดูนัดชิง เอฟ เอ คัพถ้าได้แชมป์เทนฮากอยู่ต่อ ถ้าไม่ได้แชมป์ก็อำลากันไปบางคนก็บอกว่าเฮ้ยถึงได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ถ้าเขามองโปรเจกต์ระยะยาวเทนฮากก็อยู่ต่อนะบางคนก็มองว่าต่อให้ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเทนฮากก็ไปอยู่ดี แต่ว่านะครับถ้าเป็นรายงานของ ทาง ร็อบดอสัน tier สอง เอส พี เอ็น นะครับเขาระบุเพิ่มเติมมาว่าอันดับแรกนะครับ การประเมินนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ ผลงานสองซีซั่นของตัวเทนฮากเองครับ เขาจะประเมินภาพรวมทั้งหมด นะครับและ มันจะไม่เกี่ยวกับแค่ผลการแข่งขันในเกมเจอซิตี้วันเสาร์นี้ นะครับ และมันก็ทิ้งท้ายนะครับว่าการตัดสินใจมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ออปชั่นทุกอย่างยังคงเปิดกว้าง อ่ะนะครับอีกหนึ่งจุดนะที่ร็อบดอว์สันรายงานเพิ่มเติมก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นความชื่นชอบของ เซอร์เดฟเบรลฟอร์ดแล้วก็เซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยนะครับ เอเนออสต้องการหากุนซือดาวรุ่งแล้วก็เป็นกุนซือสายเลือดใหม่มากกว่าจะไปเอากุนซือมีชื่อที่ อาวุโสแล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่ง เดี๋ยวเรื่องนี้ ถ้ามีโอกาสเราจะต้องมาคุยกันนะเพราะว่าความเข้าความเชื่อแล้วกันของแฟนๆบ้านเราเวลาแบบอยากได้กุนซือใหม่นะในให้กับทีมของเราเองเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่แฟนยูไนเต็ดนะแฟนทีมอื่นด้วยคือเราก็ต้องการกุนซือมีชื่อชั้นน่ะกุนซืออาวุโสหน่อยอ่ะที่มันมีดีกรีอ่ะมีความเก๋ามีประสบการณ์การพาทีมเป็นแชมป์อ่ะมีชื่อนะครับ แต่ว่ามันน่าแปลกไหมว่า กุนซือ หนุ่มๆกุนซือสายเลือดใหม่เนี่ยเออได้งานกันค่อนข้างเยอะหรือว่าถูกพูดถึงในตลาดโค้ชตอนนี้เยอะมาก นะครับเรากำลังพูดถึงแวงซองกองมานีเนี่ยครับกำลังจะได้งานไปคุมบาเยิร์นมิวนิก นะครับหรือว่าทำไมคีรันแมคเคนนาถึงแบบ เนื้อหอมจังเลยอ่ะเพราะว่าเชลซีก็สนใจยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าว นะครับ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็เป็นกุนซือที่คือถ้าเป็นโปรไฟล์เนี่ยเขาไม่ได้มีเยอะเลยนะแต่ลิเวอร์พูลเลือกเนี่ย นะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจกับประเด็นนี้เหมือนกัน ทีนี้กลับมาที่ รายงานข่าวตรงนี้ครับซึ่งสามสื่อรายงานมาตรงกัน ไอการที่สามสื่อ ที่เป็นผู้สื่อข่าวสายสโมสรเจมส์ซักเกอร์ก็สายสโมสรนะครับร็อบดอว์สันก็สายสโมสรนะครับหรือว่าในในรายของชาร์ลอตดังเกอร์ก็สายสโมสร ทำไมได้ข่าวมาตรงกันแบบนี้นะครับหรือว่ามันจะเป็นการปล่อยข่าวปล่อยข้อมูลของคนในในสโมสรหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ก็มีแฟนบอลตั้งข้อสังเกตเหมือนกันแฟนบอลต่างประเทศนะครับเขาก็มองว่ามันเป็นการ brief ข่าวหรือเปล่า และถ้าเป็นการ brief ข่าวเนี่ยนะครับคุณจะมา brief อะไรตอนนี้เพราะว่า เอฟ เอ คัพนัดชิงเนี่ยนะครับมันจะลงเตะกันในวันเสาร์อยู่แล้วอีกวันเดียวเอง ถ้าสโมสรปล่อยข่าวเนี่ยปล่อยไปเพราะอะไรแล้วตอนนี้สโมสรกำลังทำอะไรอยู่คุณคิดอะไรกันอยู่ นะครับอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มีอินฟลูเอนเซอร์นะครับกับนักวิเคราะห์ เขาก็แสดงความเห็นกันมาอันดับแรกไปที่เบธทักเกอร์ นะครับนี่คืออินฟลูเอนเซอร์สาว นะครับที่ถ้าทุกคนเปิดช่อง United Stand ก็น่าจะรู้จักเบธกันนะครับเบธก็มาช่วยมาร์โกบริชทำรายการค่อนข้างเยอะ นะครับเบธเนี่ยบอกว่าตัวเธอเนี่ยนะครับ แอบไม่เชื่อเหมือนกันว่าตอนนี้สโมสรจะยังไม่ตัดสินใจกันข้างในนะ เกี่ยวกับเอริกเทนฮากคือข้างนอกเนี่ยมันหลังเกม เอฟ เอ คัพอยู่แล้ว แต่ข้างในเนี่ยคือตอนนี้คุณยังไม่ตัดสินใจอะไรกันเลยเหรอ นะครับเบธบอกว่าคือตัวของเบธเองเนี่ยสนับสนุนให้เอริกเทนฮากทำงานต่อไป แต่เธอก็เข้าใจได้ว่าโอเคมันเป็นซีซั่นที่ไม่ดีของยูไนเต็ด ถ้า เอเนออส ต้องการคนของเขามาทำงานนะครับ แทนที่ของเทนฮากโอเคมันก็เข้าใจได้แต่ทำไม เอ่อทำไมคุณต้องรอมาถึงขนาดนี้นะครับหรือว่าถ้าจะสัมภาษณ์แคนดิเดตอะไรต่างๆหรือว่าทำการม่วงการบ้านเนี่ยคือมันควรจะเร็วกว่านี้หน่อยไหมเพราะว่า จริงๆเนี่ยกับทีมอื่นที่ไม่ใช่ซิตี้กับยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ มันจบซีซั่นไปแล้วนะทีมอื่นเขาเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลใหม่กันแล้ว นะครับอ่ะอย่างซิตี้เนี่ยเขาเป็นทีมแชมป์อ่ะคือเขาไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วทีมเขาสมบูรณ์แบบเป๊ปก็ยังอยู่มีแต่เราเนี่ยแหละครับวุ่นวาย นะครับอะไรก็ไม่รู้แล้ว ซีซั่นของเราก็ยังไม่จบซีซั่นเราจะไปจบวันพรุ่งนี้เชลซีก็พยายามสัมพงสัมภาษณ์หากุนซือคนใหม่กันแล้ว นะครับ เบธทิ้งท้ายว่า คือมันควรจะมีการสัมภาษณ์แคนดิเดตกุนซือใหม่ถ้าจะมีการเปลี่ยนนานแล้ว แล้วไอ้ process ของของการเตรียมทีมสำหรับช่วงซัมเมอร์นะครับหรือว่าการตัดสินใจเรื่องเทนฮากเนี่ยมันควรจะเสร็จแล้วอะในตอนนี้ เธอมองว่าเรื่องนี้มันช้าเกินไป นะครับมันมัน late ไปอะนะครับ ที่จะมาโอ้โหมานั่งประชุมอะไรหลังจากนี้และประชุมเสร็จตัดสินใจเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วยแม้แต่เทนฮากเองให้สัมภาษณ์ นะครับ ใน press con เมื่อกี้เขาก็ตอบผู้สื่อข่าวไม่ได้เหมือนกันว่าสรุปจะเป็นเกมสุดท้ายของเขาหรือเปล่าเขาไม่รู้เออ นะครับ ข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับมาจากเจมส์โรสนี่คือนักวิเคราะห์นะครับ สายข่าวจากเอ่อ Muppeteers นะครับหลายท่านที่ตามพวก X พวก Twitter ก็น่าจะรู้จักเจมส์โรสกันดี เจมส์โรสเนี่ยเขาพูดถึง สองประเด็นด้วยกันนะครับอันดับแรกเนี่ย เขาบอกว่าคือถ้าช่วงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปคุยกับ กุนซือคนอื่นๆเพื่อที่จะติดต่อกันไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับหรือว่าสัมภาษณ์เอาไว้ก่อนสอบถามข้อมูลกันก่อนเนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็อีกนัยนึงเนี่ยแมนยูไนเต็ดอาจจะกลัวว่าถ้าคุยช้าทีมอื่นอาจจะได้ตัวไปก่อนผมยกตัวอย่างเช่นในเคสเชลซีนี่แหละที่มันก็ชนกันสองชื่อก็คือโทมัสแฟรงก์กับแมคเคนนา นะครับแมนยูไนเต็ดก็เลยมีการไปติดต่อพูดคุยบ้างเหมือนกัน นะครับก็ดีกว่าไปติดต่อหลังจบฤดูกาลอ่ะมันช้าเกินไปสมมติคุณไปติดต่อต้นเดือนมิถุนายนอย่างเงี้ยเขามีทีมคุมกันหมดแล้วคุณก็ช้าไปแล้วในกรณีที่ทีมจะแยกทางกับเทนฮากนะครับ นี่คือเรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ย เจมส์โรสก็ตั้งข้อสังเกตว่า สมมติคุณจะไปต่อกับเทนฮาก สิ่งที่คุณจะต้องเคลียร์คือสัญญาฉบับใหม่กับเทนฮาก เพราะว่ามันเหลือแค่ปีเดียวครับ และการทำทีมการวางรากฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณทำงานกับกุนซือที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวนะมันไม่มีอะไรมั่นคงเลยนะ ฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าคุณจะ ทำงานกับ เทนฮากต่อไปเนี่ยคุณอาจจะคุยเรื่องสัญญาปรับสัญญาอะไรหน่อยไหมอะไรแบบนี้ นะครับหรือว่าอย่างน้อยก็คือต่อไปอีกสักซีซั่นก็ยังดี นะครับเพราะโอเคเข้าใจว่าบางส่วนนะครับแฟนๆบ้านเราบางส่วนหรือว่าต่างประเทศด้วยก็อาจจะมองว่าสมมุติว่า เหลือสัญญาแค่ปีเดียวแต่เราไม่ว่าไม่มั่นใจว่าเทนฮากจะทำได้ไหมนะครับจะ ทำผลงานได้ ดีหรือเปล่าพิสูจน์ตัวเองได้จริงหรือเปล่า สัญญาปีเดียวก็พอแล้วจบแล้วก็แยกทางแต่ขณะเดียวกันมันต้องมองอีกมุมว่า นักเตะในทีม รู้ว่ากุนซือคนนี้เหลือสัญญาแค่ปีเดียวอ่ะ เขาก็รู้สึกไม่มีความมั่นคงในโค้ช นะครับทีมโค้ชเองก็ไม่มีความมั่นคงในตัวเทนฮากเหมือนกันเพราะมันเหลือสัญญาแค่ปีเดียวฉะนั้นคือ เจมส์โรสก็บอกว่าสโมสรก็ควรจะต้องมาดูในเรื่องของระยะเวลาสัญญากันหน่อย นะครับ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องแปลก ผมอยากจะถามแฟนเพจแฟนช่องด้วยว่าเออคุณคิดยังไงกับข่าวที่มันออกมาตอนนี้แล้วไม่ใช่สื่อระดับล่างนะครับ ร็อบดอลสัน เจมส์ดักเกอร์นะครับชาร์ลอตดังเกอร์นี่คือสามนักข่าวสายสโมสร tier สูงทั้งสามคน แต่ข่าวมันออกมาแบบเหมือนกันเดะแบบนี้มันคือข่าวปล่อยหรือเปล่า นะครับที่มีคนในของสโมสรคนหนึ่งตั้งใจปล่อยข่าวเนี่ยมาแล้วปล่อยเพื่ออะไรเพราะว่าอีกนัดเดียวมันจะเป็นเกม เอฟ เอ คัพในชิงชนะเลิศแล้ว หรือว่าอาจจะมีมุมนึงครับก็คือเฮ้ย เป็นการพยายามปลุกใจนักเตะทุกคน เหรอนะครับว่าเอ้ย ถ้าสมมุติว่าไม่ชนะนะครับโค้ชใหม่มานะอะไรแบบนี้เหรอนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอก เพราะว่าต่อให้ พรุ่งนี้ชนะหรือแพ้เนี่ยนะครับข้อมูลของร็อบดอว์สันมันก็ชัดเจน ว่าการประเมินเนี่ยนะครับคือเขาประเมินผลงานสองปี นะครับไม่ใช่การประเมินผลงานแค่เกมนัดชิงชนะเลิศไง ครับฉะนั้นก็ สุดท้ายเนี่ย ว่ากันตามตรงเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็แหม่งมากกับการที่มันมีข่าวอะไรออกมาในหนึ่งวันก่อนนัดชิง แต่สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมว่าทุกฝ่ายเนี่ย ต้องการนะก็คืออยากให้จบเร็วๆนะครับ บางท่าน ก็ไม่อยากให้เปลี่ยนจากเทนฮากเป็นคนอื่น แต่ถ้าสมมติว่าต้องเปลี่ยนจริงๆอ่ะนะครับอันเนี้ยแฟนๆทุกส่วนน่าจะเข้าใจร่วมกันว่ามันช้าไม่ได้เพราะคุณอย่าลืมว่ามันต้องเตรียม เซตทีมทีมหลังบ้านนะครับสำหรับ ตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึง คุณช้าไม่ได้นะครับยูโรก็มีนักเตะหลายคนก็ไปเล่นยูโรกันนะครับยูโรมันกินเวลาเดือนหนึ่งนะกว่าจะเสร็จเนี่ย ปลายไม่ใช่ปลายโทษทีกลางเดือนกรกฎาคมครับ คุณมีเวลาในตลาดซื้อขายรอบนี้ไม่มากนะครับ ตลาดเปิดเนี่ย รู้สึกว่าย้ายกันเองในในพรีเมียร์ลีกน่าจะประมาณ สิบสี่ มิถุนาแล้วก็ย้ายแบบ international ย้ายได้หมดนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง กรกฎาคมแล้วก็ปิดตลาด สามสิบ สิงหา แต่คุณมีเวลาไม่มากแล้วนะครับ กับการเตรียมพร้อมทุกอย่างก่อนจะเข้าตลาดซื้อขาย บางทีมเนี่ยเขาเดินดีลแล้วนะ นะครับ ฉะนั้น ห้ามช้า นะครับ มันมีชุดข้อมูลอีกข้อมูลนึงก็คือว่าเซอร์จิมกับเซอร์เดฟเนี่ยเขาอาจจะรอให้แดนแอชเวิร์ดกับโอมาบราด้ามาตัดสินใจเรื่องเทนฮากแต่มันรอไม่ได้ครับ โอมาบราด้าเนี่ยหมด gardening leave เข้ามาทำงานนะครับในเดือนกรกฎาคม ป่านนี้เนี่ยแดนแอชเวิร์ดยังตกลงเรื่องค่าชดเชยกับนิวคาสเซิลไม่ได้เลยครับ ฉะนั้นเนี่ย เจสันวิลค็อกซ์ผอเทคนิคนะครับ ชองโคลดบลองเซอร์จิมเซอร์เดฟคือใครอยู่ตรงนั้นแล้วทำได้ตัดสินได้ทำการบ้านได้ทำก่อนครับ บางทีมันรอไม่ได้จริงๆนะครับ คุณจะให้เทนฮากอยู่ต่อ หรือคุณจะให้เทนฮากไปแล้วหาคนอื่นอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันควรจะจบไม่เกิน สอง สัปดาห์ หลังจาก เอฟ เอ คัพนัดชิง หรืออย่างช้าสุดๆ ซึ่งช้ามากแล้วนะครับ ก่อนจะถึงยูโรเนี่ย คุณควรที่จะตั้งกุนซือใหม่ คุณควรที่จะจบเรื่องแดนแอชเวิร์ด แล้วคุณควรจะเซตตัวทีมหลังบ้านเพื่อเดินเข้าตลาดซื้อขายได้แล้ว นะครับ ยุ่งเหยิงอะนะครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ก็ลองพิมพ์เข้ามาได้ เพราะว่าคือณตอนนี้ว่านำตรงตัวเทนฮากเองนะครับ ก็ยังไม่ สามารถบอกได้เลยว่าเขาจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า คือเขาก็ตอบนักข่าวว่าเขาไม่ไม่พูดในเรื่องนี้นะครับ อ่ะรอดูได้แค่บทสรุปครับ แล้วก็เชียร์ทีมกันต่อไปนะครับ แต่ตัวผมเองนะ ผมก็รู้สึกไม่โอเคกับการที่สาม สื่อนี้นะครับ จริงๆเขาก็ต้องรายงานข่าวก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่า มันน่าจะมีแหล่งข่าวสักแหล่งของสโมสรที่มันปล่อยออกมาในช่วงเวลาที่มันไม่ดีเลยครับนัดชิงจะเตะอยู่แล้วอะไม่น่าทำอ่ะ เนาะนะครับช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับทาง ผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ทางฝ้าของ Suzuki Celerio นะครับซึ่งเป็น Compact Eco Car สุดคุ้มค่า นะฝากเอาไว้นะครับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาทนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับต้องรีบแล้วเพราะมีจำนวนจำกัดนะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับฝากไว้ด้วยเช่นกันนะครับกับทาง Medimask ครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับให้ Medimask ดูแลทุกท่านนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับมาตรฐานระดับที่แพทย์แล้วก็พยาบาลใช้ครับฉะนั้นการป้องกันเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือว่าฝุ่นต่างๆอยู่ในระดับสูงสุดนะครับฝาก Medimask เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไปกันต่อนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ ฝากไว้นี่เลยนะครับดีต่อสุขภาพนะครับฉีกมุมซองนะครับกินง่ายมากอร่อยกรอบมีสารอาหารมีแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นสำหรับหนุ่มๆอย่างพวกเราฝากไว้ด้วยนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับกับโปร เงินเดือนออกนะครับของทางไข่กรูมิ่ง นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม นะครับก็คือวันของเกมนัดชิง เอฟ เอ Cup นี่แหละนะครับวันเสาร์นี้นี่แหละ นะครับก็จะเป็นราคาพิเศษนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมวันเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเที่ยงคืนนะครับคืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์นี่แหละนะครับเที่ยงคืนนี้ก็เตรียมกดกันได้เลยนะครับโปรเงินเดือนออกนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทย้ำโปรโมชั่นดีๆจากไข่กูมิ่งนะครับพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดสำหรับไข่กูมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของไทย นะครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยกับทางไข่กรูมิ่งนะครับ อ่าแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตามนะครับยังไงก็ฝากไว้ได้นะครับที่ด้านล่างอยากจะ พูดคุยอะไรเกี่ยวกับข่าววันนี้ซึ่งผมว่าประเด็นมันก็ค่อนข้าง ร้อนแรงพอสมควรนะครับวันนี้คลิปมันก็จะยาวนิดนึงนะครับ รวมถึงท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ผมแล้วก็ทีมงานในการทำช่องต่อไปขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดนะครับท่านใดที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับนี่เลยนะครับช่องทางด้านล่างนะครับติดต่อโฆษณามาที่ Line แอท ไซน์ ทอล์ก ทู แนท ตามที่ปรากฏตรงนี้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ครับหวังว่าจะมีข่าวดีๆนะครับ ให้กับพวกเราชาวยูไนเต็ดบ้างเนาะ นะครับไปก่อนครับเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ รอคอมเมนต์ของทุกท่านเหมือนเดิมเนาะขอบคุณครับ